สวัสดีครับพบกับเมฆนะครับจากเพจมิตซูเหนือเมฆ by นักบินเมฆนะครับก็วันนี้ก็มาเราดูกันว่า อันนี้สีขาวหลังคาดำมาเป็นไงบ้างสวยไหมครับหลายๆท่านถามเข้ามาว่าขาวหลังคาดำเป็นยังไงบ้างรีวิวให้ดูหน่อยได้ไหมวันนี้เรามาพบกันว่า นอกจากที่จะขาวหลังคาดำเรายังใส่ชุดแต่งอีกนะใส่แต่งสวยๆจาก BM Sport นะครับมาเรามากันบ้างสำหรับคันนี้นะครับอย่างแรกเลย มาจากโรงงานนะครับบอกได้เลยทุกๆครั้งถ้าจะเริ่มด้วยต้นด้วยกันนี้นะครับตัวอักษร Xpander Cross ปกติถ้าเป็นสีอื่นนะครับถ้าเป็นสีเทาดำสีบรอนซ์เงินหรือว่าขาวหรือเขียวที่ไม่ใช่หลังคาดำตัว Xpander Cross ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นที่เราแถมให้ละกันเนาะแต่ตัวนี้มาเป็นจากโรงงานมาเลยเรียกว่าฟอนต์ที่จะสังเกตเห็นไหมว่าจะบางๆนะครับบางๆเป็นแบบว่าตัวนุ่นๆนิ่มๆนะตัวนี้นะครับเป็นข้อแตกต่างเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวที่เป็นจากตัวธรรมดาเป็นหลังคาดำขึ้นมาละกันเนาะ มาถึงตรงนี้นะครับลงมาตรงนี้ก็เป็นกระจังหน้านะครับกระจังหน้านี่ออกแบบใหม่ของสลับ Xpander Cross ขึ้นมาตัวนี้จะถูกแต่ก่อนจะหน้าตาแต่แหลมๆหน่อยตัวนี้จะหน้าตัดลงมาทำให้หน้าตาเรียกว่าดูโหดขึ้นแล้วกันโหดดูดันมาสำหรับตัวนี้นะครับลงมาตรงนี้เห็นยืนอะไรตรงนี้คือกล้อง360องศานี่เป็นตำแหน่งกล้องหน้าของตัวหน้ารถนะครับผมแล้วถัดลงมามาถึงก็เป็น ป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียนเป็นของ Ralliart ตัวนี้จะเป็นถ้าจะเห็นสังเกตจากแสงเนี่ยจะเป็นแบบว่าลาย Kevlar ขึ้นมาเรียกว่าสวยงามมากนะครับออกทำให้ดูสปอร์ตมานะครับสำหรับตัวนี้ มาถึงด้านล่างนะครับ ชุดแต่งเป็นหูแดงนะครับตรงนี้จากสำนัก BM Sport มาพร้อมกับไฟ Daylight ซ้ายขวาเลยนะครับไฟ Daylight เองนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ต้องการที่จะเป็นแบบ เมื่อกี้บอกเลยจริงๆอ่ะคือไฟตัวนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น พ่วงกับไฟหรี่หรือว่าให้สตาร์ทปุ๊บกลายเป็นไฟ Daylight ก็ได้อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยว่าอยากได้แบบไหนยังไงนะครับแจ้งได้ตอนช่วงแต่งรถเลยนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับผมมาดูก่อนแล้วกันว่าเจ้าตัว ชุดแต่ง BM Sport นะครับลักษณะหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับเริ่มมาด้านข้างนี้ครับ สังเกตเห็นเลยว่า ตัวสีดำเขาเองนะครับเขาจะเน้นถึงเรียกว่าใช้สี ดำด้านนะครับเหมือนกับจุดเด่นของตัว Xpander Cross Xpander Cross เองเขาจะใช้เรื่องของตัวสีดำด้านค่อนข้างเยอะสำหรับตัวรถขึ้นมานะครับแต่มาถึงด้านหน้าเขาจะตัดด้วยสีเงินนะครับตัวนี้สีเงินเป็นสีเงินออกด้านเหมือนกันไม่ใช่เงินเงานะครับแล้วก็มีหูแดงอยู่ข้างล่างนะครับตัวนี้อาจจะสังเกตหลายๆอันว่าส่วนใหญ่ Mitsubishi นะครับจะมีชุดแต่งที่จะออกมาเป็นหูแดงอย่างเงี้ยหลายตัวเลยนะครับเรียกว่ามันเป็นจุดเด่นของละกันเนาะนะครับผม ด้านหน้านี้ก็ไปเขียนว่า Xpander Cross ด้วยครับบอกว่าชื่อรุ่นมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาถึงเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมถึงด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับก็สังเกตเห็นได้นะครับเจ้าสี ดำด้านตรงนี้นะครับก็คือถูกไล่ขึ้นมาเข้ากับตัวสีของกาบข้างที่เป็นตุ้มล้อเดิมของรถเลยนะครับเรียกว่าทำให้ตัวนี้สวยงามนะครับแม็กไล่ใหม่นะครับสำหรับ Xpander Cross ขึ้นมานะครับจะแตกต่างกับ Xpander GT อยู่นะครับ Xpander GT เองเขาจะเรียกว่าเป็นลาย5ก้านให้ดูรถสปอร์ตตัวนี้เขาจะเติมความดุดันให้ตัวรถโดยใช้แม็กลายนี้นะครับหน้าเงินตัดกับสีขาวดำเข้ากันเมทัลลิกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับยางเป็น Bridgestone ครับตัวนี้เรียกว่านุ่มเงียบสำหรับตัวนี้เลยนะครับผม มาสังเกตด้านข้างนอกจากนั้นนะครับที่โรงงานนะครับทำสี หลังคาดำมาจะเห็นว่าถ้าโดยปกติที่ทำมาถ้าทำจากข้างนอกและหลังคาอะไรทีนี้เราไม่ถึงแค่จุดนี้เนาะแต่ตอนของตัวนี้จะทำยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับทะลุมาถึงขอบเสานี้เลยถึงขอบกระจกไล่มาเลยเพื่อให้เข้ากัน หูข้างนะครับก็เหมือนกันนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นสีอื่นนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ตัวนี้ถ้าเป็นขาวหลังคาดำหรือว่าเขียวหลังคาดำหูช้างตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับผม มาดูถึงด้านข้างต่อนะครับ ชุดแต่ง BM Sport เองนะครับก็ลวดลายอย่างที่ผมบอกนะครับสีดำด้านยาวมาเลยตัดด้วยสีเงินนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับ Xpander Cross บอกมาตรงนี้พร้อมกับป้ายยี่ห้อ BM Sport อยู่ตรงด้านท้ายตรงนี้นะครับเรียกว่าสีเงินจะเข้ากันเลยนะครับสำหรับกับข้างด้านประตูกับตรงนี้นะครับผม นอกจากนั้นลูกค้าคนนี้ก็ไม่ได้ใส่ที่เรียกว่าไม่ได้ใส่ตัวเบ้ามือจับละกันโน้ตว่าลูกค้าอย่างนี้ก็ตัดมาในด้านบนนะครับด้านบนก็ ตัว กันสาดนะครับก็จะผมบอกแต่ว่าสามารถเลือกได้2แบบนะครับจะเลือกแบบเต็มแบบนี้ก็ได้ครับคือมันจะเป็นแบบเต็มยาวๆแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบแนวสปอร์ตที่ตัดโค้งเข้าไปขึ้นอยู่ที่ลูกค้าชอบว่าชอบดุหรือออกแนวสปอร์ตก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าเลยนะครับ ส่วนฟิล์มนะครับตัวนี้ฟิล์มเป็นแบบของ American Auto นะครับรับกัน8ปีตัวนี้เป็น super nano ceramic นะครับดำนอกใสในกันร้อนดีนะครับเรียกว่าไม่ว่าเราจะขับกลางคืนหรือกลางวันนะครับตัวนี้จะเรียกว่าตอบโจทย์ให้ลูกค้านะครับกลางคืนขับสบายนะครับ ถึงเราจะมีฟิล์มดูจะดูมืดแต่ข้างในแต่ลองมาดูตรงนี้นะครับมาดูจากด้านในรถบ้างนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเรามาดูกันนะครับมองออกไปข้างนอกนะครับนี่ เรียกว่าข้างนอกตัวข้างนอกเองก็จะ ไม่มืดอย่างนี้นั่นนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ของตัวรถเองนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับคัพเพจ2ชั้นตัวนี้นะครับ งานเป็นอย่างดีด้านบนนี้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับไม่ใช่โครเมียมปกติทั่วไปที่เมื่อใช้ไปนานๆจะเป็นด่างขึ้นมานะครับผม ด้านในนอกจากนั้นมีพรม VIP นะครับตัวนี้เป็นอย่างหนานุ่มเลยนะครับลูกค้าถ้าสมมติลูกค้าชอบที่จะถอดรองเท้าอยู่ในบนรถนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ นั่งแล้วฟินมากนะครับวางเท้านุ่มๆจากเครื่องเดินแบบเมื่อยๆมาวางเท้าตัวนี้นะโคตรสบายเลยผมบอกเลยนะครับนอกจากนั้นยังมียังไงอีกนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อบ้างแล้วกันนะว่ามียังไงบ้างนะครับด้านหลังนะครับชุดแต่งของ BM Sport เองนะครับก็จะมากับท่อคู่2ด้านเนาะก็คือรวมหมด4ท่อนะครับตัวนี้นะครับ สามารถลูกค้าสามารถ เลือกแบบได้ว่าจะเป็นแบบกลมหรือเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับติดแบบ2จุดมานะครับซ่อนอยู่ในบริเวณชุดแต่งนะครับตรงนี้นะครับก็จะกลืนไปอยู่กับตัวชุดแต่งเลยนะครับด้านหลังมีนอกจากนั้นยังมีตัดของตัวสีเงินขึ้นมาด้วยนะครับพร้อมกับตัวหนังสือ Xpander Cross ขึ้นมานะครับผม มาดูกันนะครับกล้องด้านหลังนะครับกล้องของ360องศาเราจะนำกล้องเดิมของที่แถมมาจากโรงงานออกนะครับผมแล้วก็ติดตั้งกล้องที่คมชัดมากกว่าเข้าไปในตำแหน่งเดิมของรถนะครับแต่ทำให้รถดูว่าไม่ได้ถูกดัดแปลงอะไรนะครับ แล้วก็หลายๆท่านอยากรู้ว่านี่ด้านหลังนะครับก็จะมีส่วนของตัว เรียกว่าพรมนะครับพรมเนี้ยจะยาวปิดยาวถึงแถวของแถว3ขึ้นมาเลยเพราะว่าในกรณีที่เราพับเบาะออกไปนะครับเวลาขนของอะไรพวกนี้ตัวนี้จะช่วยปกป้องไม่ให้เกิดเรียกว่า ของที่เราขนมาเนี่ยไปขูดกับตัวเบาะทำให้เบาะขาดหรืออะไรแล้วแต่นะครับตัวนี้ช่วยปกป้องได้อย่างดีนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าในรถเรามียังไงกันบ้างนะครับมาดูถึงในรถนะครับเวลา รถที่มีกล้อง360องศาเวลาสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับตัวกล้องจะมีการ test ระบบกล้องรอบคันให้ดูโดยขึ้นเป็นภาพ3มิติให้แล้วเราก็ยังสามารถพอขึ้นกล้องมาเราสามารถเลือกมุมมองได้นะครับว่าต้องการมองด้านหน้าด้านหลังหรือยังไงนะครับนอกจากนั้นเรายังถ้าดูอย่างเงี้ยสามารถกดแตะที่ตัวรถจะมีมุมแยกซ้ายขวาขึ้นมาให้ด้วยแต่ถ้าต้องการมุมที่เพิ่มมากดวงกลมตรงนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถเลือกมุมมองได้ว่าต้องการดูยังไงนะครับมุมวายด้านหน้ารถหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ยังมีของการที่ ที่ผมเคยบอกว่าที่ผมเวลาลูกค้าถามว่ามันกล้องตัวนี้ดียังไงนะครับตัวนี้นะครับ อัดมุมมองอยู่รอบคันนะครับจะเห็นไว้เลยว่ารอบรถมีอะไรยังไงบ้างเห็นมีทีมงานของทาง มิตซูพระนครเราก็นั่งอยู่กันข้างๆรถด้วยนะครับก็ดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวที่สเปคค่อนข้างสูงเลยสำหรับจอ Android นะครับตัวนี้เป็น CPU 8 core นะครับ RAM 4 ROM 64 ครับการใช้งานนะครับค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับติดมือมากว่าอย่างเงี้ยเปลี่ยนไหม มีการลงแอปมาให้ YouTube Map เอ้ยพวก Play Store ถ้าหมดว่าต้องการลงพวก Netflix หรือว่าโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมนะครับเพียงเราล็อกอินเข้า Play Store นะครับกดเข้าไปนะครับอันนี้ก็คืออันนี้เราไม่ได้ใส่ซิมไว้ก็คือมันจะล็อกอินเข้า Play Store เพียงลูกค้าล็อกอินเสร็จปุ๊บนะครับก็ ทำการดาวน์โหลดมาได้นะครับสำหรับตัวนี้เรียกว่า ครบๆแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็คือจริงๆแล้วมันก็คือเป็นเหมือนแท็บเล็ตตัวหนึ่งแล้วกันเนาะยิ่งสเปคดีแรมดีนะครับมี ROM เก็บข้อมูลได้เยอะมันก็ทำงานได้ลื่นไหลนะครับผมครับตัวนี้ ส่วนภายในของเจ้าตัว Xpander Cross นะครับก็คือการอัปเกรดขึ้นมาถ้าเทียบกับตัว GT ก็คือหน้าจอนะครับแสดงผลเป็น LCD ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นการแสดงผลของ ด้านซ้ายก็จะเป็นของหม้อน้ำด้านขวาเป็นของน้ำมันนะครับผมแล้วก็มีการโชว์ข้อมูลต่างๆนี้ได้นะครับเปลี่ยนรูปแบบ ของตัวหน้าจอได้นะครับ พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ถ้าผมรู้สึกว่าตัวนี้พวงมาลัยมันจับมันเรียกว่ากระชับมือมากผมชอบมากเลยครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการพวกมัลติมีเดียอะไรต่างๆนะครับ สามารถควบคุมจากพวงมาลัยได้เลย ไม่ว่าเพลงนะครับเรียกฟังก์ชันของการเรียกคำสั่งข้อมูลเสียงอะไรพวกนี้สามารถเรียกจากตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็มี กระจกหลังนะครับ กระจกมองหลังที่สามารถตัดแสงเองอัตโนมัตินะครับ สามารถปิดเปิดได้บางทีบางท่านอาจจะไม่อยากใช้ก็ไม่อยากให้มันตัดเองนะครับ หรือว่าต้องการให้มันตัดเองก็เปิดมาปุ๊บมีสัญญาณสีเขียวขึ้นมาตัวนี้ก็จะตัดแสงให้เองอัตโนมัตินะครับ นอกจากนั้นตัวของตัว Xpander Cross เองนะครับเขาก็มีเรื่องของ การปิดเปิดไฟหน้านะครับอัตโนมัติขึ้นมา แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติขึ้นมา สามารถตั้งความแรงได้ด้วยนะครับสมมติเราเปิดอยู่อย่างเงี้ยเราต้องการให้แบบว่าเอ้ยปัจจุบันอาจจะเปิดมันอาจจะปัดเองออโต้ช้าไปสามารถหมุนตรงนี้สามารถปรับเบอร์แรงให้แบบให้มันทดแรงขึ้นมาเองได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ยังไงก็เดี๋ยวเราไปชมกันว่าสรุปกันว่าคันนี้อะไรยังไงบ้างไงบ้างครับสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 966,000 บาทสำหรับสี two-tone นะสี two-tone จะมี 2 ตัวมีเขียวหลังคาดำกับขาวหลังคาดำนะครับผมส่วนถ้าเป็นตัวเขียวหรือขาวที่ล้วนๆจะอยู่ 956,000 บาท ถ้าเป็น 946,000 บาทจะมี 2 สีก็คือสีเทาดำกับสีบรอนซ์เงินนะครับ ถ้ายังไงส่วนเรื่องโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทักเข้ามาถามผมได้นะครับ เบอร์ข้างล่างนี้สามารถเรียกว่าโทรเข้ามาได้แอดไลน์เข้ามาได้ ถ้ายังไงมีสงสัยยังไง มีอะไรอยากให้ช่วยนะครับสงสัยเรื่องเพราะว่าอาชีพนี้ออกรถได้ไหมทำรายได้ประมาณนี้ออกรถได้ไหมหรือว่าต้องช่วยยังไงนะครับ ทักเมฆเข้ามาได้เมฆยินดีช่วยเสมอนะครับผม นะครับยังไงวันนี้ก็ก่อนจบคลิปนี้ก็รบกวนถ้าชอบยังไงกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ถ้าแชร์หน่อยละกันนะเพื่อให้เหมือนว่าเพื่อนๆของลูกค้าอาจจะสนใจในตัว Xpander Cross อยู่แล้วนะครับ ได้ลองเข้าฟังข้อมูลว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะครับ ยังไงวันนี้เมฆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind.